ชุมชนวัดศรีดอนคำนับเป็นชุมชนคุณธรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนในการนำทุนทางวัฒนธรรม เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่มีอยู่ในชุมชนท้องถิ่น มาพัฒนาต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ เชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
หลังจากที่ บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไป จะทำยังไงให้อำเภอลองเนี่ยเป็นที่รู้จักให้กับนักท่องเที่ยวโดยใช้ความเป็นเสน่ห์ของท้องถิ่น ถ้าเราจะทำอะไรที่ทำให้มันชุมชนเกิดรายได้ขึ้น สิ่งที่เราช่วยกันสร้างขึ้นมาก็คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้เราก็คิดถึงว่าการมาเที่ยวเมืองรอง 40 กิโลจากแพร่มาหรือจากลำปางมา 60 โลเนี่ยสามารถท่องเที่ยวได้ 10 ที่โดยไม่เบื่อเลย และแต่ละที่ 10 ที่เนี่ยไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมาเมืองรองจะทานอาหารที่ไหน เราก็มาคิดถึงขนมจีนน้ำย้อย จนกระทั่งทำให้น้ำพริกน้ำย้อยเนี่ยติดตลาดขึ้นมาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของคนเมืองรองขึ้นมา มีคนทำอาชีพน้ำพริกน้ำย้อยประมาณ 200 กว่าเจ้า ซึ่งเขาสามารถทำยอดขายได้เดือนหนึ่งเนี่ย ประมาณเป็นตัวเลข 7 หลักเนาะ มันก็เลยทำให้อำเภอลองเราเป็นที่น่าจับตามองของคนจังหวัดแพร่ ซึ่งอำเภอลองเป็นอำเภอที่ทุกคนถือว่าเป็นเมืองผ่านแล้วก็มองข้าม ปัจจุบันเป็นเมืองรองที่มาแพร่แล้วต้องแวะเมืองรองครับ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างที่เราสามารถใช้ชุมชนของวัดศรีดอนคำเนี่ยสร้างขึ้นได้ครับ ตัวนี้มันก็เลยทำให้เรามีชุมชนที่สามารถสร้างชุมชนได้ค่อนข้างจะเข้มแข็ง
รัฐบาลมีนโยบายพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น เพื่อร่วมกันพลิกโฉมประเทศไทยสู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม